ราหูถีบก่อนย้ายร้ายหรือดีนะครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ต้องบอกว่าอีกไม่กี่วันตรงนี้ก็คือวันที่ 17 ตุลาคม ดาวราหูก็จะย้ายแล้ว นะครับ ก่อนหน้านี้อยู่ที่เมษมาปีครึ่งเห็ดสดเอ้ย <laughs> นะครับ จะย้ายในวันที่ 17 นี้ย้ายไปอยู่ลัคนาราศีมีน และสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นนะครับ ช่วงที่ราหูถีบ นั่นหมายความว่าก่อนจะย้ายและหลังย้ายเนี่ยส่งผลอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษอะไรดีอะไรต้องระวังอ้าวฟังให้ดี ประการที่1นะครับที่ผมมองเห็นเลยข้อที่1นะ คุณจะต้องมีเรื่องต้องตัดสินใจสำคัญสำคัญในเรื่องของการเงิน ยกตัวอย่างเช่นกำลังจะย้ายงานขยับงานกำลังดูซิว่าเฮ้ยที่นี่ได้เท่านี้เท่านี้อีกที่นึงได้เท่านี้เท่านี้เฮ้ยกูจะไปอันไหนดีวะเนี่ย นั่นแหละประมาณนั้นแหละหรืออีกอย่างหนึ่งคือนะครับข้อที่2ต้องระวังเรื่องการเงิน ระวังเสียรู้ระวังมิจฉาชีพระวังถูกตุกติกในเรื่องการเงิน นะจริงๆผมพยากรณ์คลิปราหูย้ายไปให้หมดตั้งนานแล้วแต่อันนี้มาเฉพาะพิเศษให้กับ FC ซินแสหมิงช่วงราหูถีบก่อนย้ายเข้าใจคำว่าถีบก่อนย้ายไหม นะฮะเนี่ยเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ 3 ระวังปากเสียงกับคนรักหรือแฟนในเรื่องเงินเงินทองทองเอ้าทำไมเป็นงั้นวะเนี่ย นะฮะก็ระวังไว้หน่อยแล้วกันจริงๆก็รักกันดีอยู่นะไม่ได้ว่าอะไรเลยแต่ว่าราหูย้ายไปอยู่ในเรือนพฤหัส และพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีมิถุน นะเป็นการย้ายที่สรุปก็นั่นแหละนะฮะราหูย้ายไปโยกกับมฤตยูเรือนวินาศ นะ ระวังจะขัดแย้งเข้าใจผิดกับคนรักคู่ครองในเรื่องของการเงิน อาจจะเขาเดือดร้อนเราเดือดร้อนแล้วพอไปขอหยิบยืมขอความช่วยเหลืออีกฝ่ายนึงก็อึดอัดอีกฝ่ายนึงก็เกรงใจแต่ก็อยากได้อะไรไม่รู้ ระวังสิ่งเหล่านี้กันแล้วกันนะเนี่ยก็เตือนกันไว้ตรงๆแหละ4ข้อเนี่ยมันจะย้ายเนี่ย นะฮะก่อนหน้าย้ายแล้วก็หลังย้ายนิดนิดนึงอ่ะนะฮะมีผลเหล่านี้แหละแล้วก็อีกข้อหนึ่งสุดท้ายแล้วนะฮะงานจะสำเร็จดี งานจะสำเร็จดีแต่ก่อนที่จะสำเร็จจะถูกผู้ใหญ่เรียกไปตำหนิ อ้าวฟังให้ดีนะครับอ้าวงงเลยกูสรุปดีไม่ดีฟังให้ดี งานจะสำเร็จนะสำเร็จบรรลุเป้าหมายแต่ก่อนจะสำเร็จจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่เรียกไปตำหนิ นะครับ และนี่ก็คือ 4 ข้อหลักๆที่ซินแสหมิงพยายามแกะออกมาแล้วก็มาพยากรณ์ให้ FC ทุกท่านได้รับฟังกันกับชาวลัคนาราศีมิถุน ราหูถีบก่อนย้ายเนี่ยลองนึกภาพนะครับ เหมือนคนจะกำลังกระโดด spy kick อ่ะ ไม่รู้เป็นราหูหรือสไปเดอร์แมนกันแน่นะมีกระโดด super kick ด้วยนะฮะสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นเด่นๆซ้ำๆกัน2ครั้ง3ครั้งก็ได้ในช่วงก่อนย้ายหรือหลังย้าย นะครับถึงบอกว่ามันมีทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดีเข้ามาปะปนกันและนี่ก็คือสิ่งที่ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านไม่บอกได้ยังไงเพราะทุกท่านล้วนเป็น FC ที่น่ารักของผมทั้งนั้นเลยนะฮะจะได้รู้ล่วงหน้าไว้ก่อนว่าอะไรที่ดีอะไรที่จะต้องระวัง นะครับไอ้เรื่องเงินนะมันมีใช้ตลอดแหละแต่กลัวกลัวกลัวจะเสียรู้คนอื่นเรื่องเงิน นะ กลัวจะเสียรู้คนอื่นเรื่องเงินเนี่ยอย่าให้ใครหยิบยืมไปนะช่วงราหูจะย้ายเนี่ยมึงเอ้ยไม่ได้คืนหรอกนั่นแหละแล้วตามทวงแต่ละทีแม่งเหมือนขอทานเลยทีนี้กูนะฮะระวังให้ดีนะเอ้าสำหรับท่านที่ถามมานะครับทาง TikTok Facebook Fanpage หรือทาง YouTube นะครับ ต้องการขอคำปรึกษานะครับฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคารคอนโดฮวงจุ้ยต้องเอาเข็มทิศจีนไปวัดที่องศาที่สถานที่จริงนะแล้วฮวงจุ้ยก็กำลังจะเปลี่ยนยุคแล้วนะครับเข้ายุค9แล้วไป20ปีจัดให้เฮงๆนะแม่งรวยตายหาเลยดีมากๆนะอยู่ที่การจัดนะครับหรือต้องการขอคำปรึกษาโหงวเฮ้งบนใบหน้า หรือ ดวงชะตานะครับก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line Official ID ตรงนี้เดี๋ยวแอดมินเขาแจ้งรายละเอียดให้นะโชคดี